สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถ สุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะตามสัญญาจะมาพูดถึง เก้า ชนิดของอาหารที่บำรุงเสริมสร้างมวลกระดูก ป้องกันกระดูกพรุนให้กับร่างกาย คือ เก้า อาหารป้องกันกระดูกพรุน คืออาหารพวกนี้มีแคลเซียมสูงง่ายๆ หมอหามาให้เป็น เก้า กลุ่มอาหารนะคะ อ่า ก็ กระดูกพรุนที่คลิปก่อนที่หมอนำเสนอไปว่ามันเป็นภัยเงียบ อ่า ที่เป็นปัญหาของสาธารณสุขนะ งั้นถ้าเกิดทุก ทุกคนพยายามกินอาหารที่อยู่ใน เก้า กลุ่มนี้จะได้แคลเซียมสูง แต่พอไม่พอก็แล้วแต่ เดี๋ยวลองคิดกันดูนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งเลย ถั่วต่างๆต้ม โดยเป็นถั่วเปลือกอ่อนนะคะ นี่หมอพูดถึงถั่วเปลือกอ่อน คือถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วและญี่ปุ่น ถั่วเลนทิว ถั่วลูกไก่ ถั่วพวกนี้ค่ะ ถั่วเปลือกอ่อน พวกนี้กินถั่วเปลือกอ่อน อืม จะกิน จะนึ่ง จะต้ม จะอะไรยังไงก็ได้ คือกินพวกนี้ถั่วต้ม ได้แคลเซียมสูง ค่อนข้างสูงเลย สูงเยอะเลย ถั่วพวกนี้ โดยซึ่ง ซึ่งแต่ละถั่วเนี่ยจำนวนปริมาณแคลเซียมไม่ได้เท่ากันนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนเรากินอะ ถั่วสามสี ถั่วห้าสี ถั่วหลายชนิดมาหลากหลายต้มทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วในหนึ่งถ้วยที่เรากินหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วย ถ้วยเท่าไหร่ละ ถ้วยที่เราไปตักสลัดซิสเลอร์ ถ้วยอย่างนั้นอ่ะ อ่ะ หนึ่งถ้วยอย่างนั้นจะได้ปริมาณแคลเซียมสัก อ่า สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัม อ่ะ คิดไว้นะ ถ้าเรากินถั่ววันละถ้วยก็ได้ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม เราต้องการแคลเซียมประมาณเท่าไหร่ แล้วก็บวกบวกบวกแต่ละวันให้ได้ถึง คือถ้าเกิดวัยทำงานแบบพวกเรายังวัยทำงานอยู่ เรายังไม่ยอมวัยทองเนี่ย เราก็จะสักพันมิลลิกรัมต่อวัน ได้ไป สองร้อยห้าสิบ แล้วนะ อ่า แต่ถ้าเกิดว่า อ่า วัยทองไปแล้ว อายุสูงอายุเยอะๆแล้ว ขอ พันสามร้อย เลย ขอ พันสามร้อย มิลลิกรัม เพราะการสลายมวลกระดูกมันจะมากกว่าการสร้างมวลกระดูกนะคะ ก็จดๆเอาไว้ว่าเรากินอะไรเท่าไหร่ ถ้าบางคนโอ้ยไม่ค่อยเคยกินถั่วเลย แนะนำเลยค่ะ ถั่วต้มต่างๆ เป็นถั่วเปลือกอ่อนนะ แต่ที่จริงถั่ว ถั่วพวกถั่วเปลือกแข็งก็เพิ่มแคลเซียมนะ พวกวอลนัท พิตาชิโอ อะไรพวกนี้ก็มีแคลเซียม แต่พวกถั่วพวกนั้นนะกินได้ไม่ได้เป็นวันละถ้วยขนาดนี้ค่ะ ไม่ไหว ให้กินวันละแค่ถั่วเปลือกแข็งเนี่ยให้กินวันละแค่หนึ่งฝ่ามือ ฝ่ามือของแต่ละคนน่ะ ไม่ใช่มาห่อฝ่ามือใหญ่ๆนะ คือวางแล้วเรียงเท่าหนึ่งฝ่ามือพอ เพราะว่ามันมีพวก โอเมก้าหกค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ยกเว้นวอลนัทน่ะ โอเมก้าสามต่อโอเมก้าหกเป็นอัตราส่วนที่สวยคือหนึ่งต่อสี่ อ่า แต่ถั่วพวกอื่นๆในอัลมอนด์หนึ่งต่อสองร้อยอย่างเงี้ย งั้นกินแค่ประมาณหนึ่งฝ่ามือพอ งั้นจะเสริมแคลเซียมจะไหวไหมก็อาจจะกินเป็นถั่วต้มดีกว่านะคะ ถั่วเปลือกอ่อนต้มดีกว่า อันนี้คือข้อหนึ่ง ข้อที่สองคือผักใบเขียว โอ้ แคลเซียมเยอะเหมือนกันค่ะ บางคนบอก โอ้ย แคลเซียมในผักเหรอ ในผัก ผักเขียวๆนี่แหละอะไรบ้างล่ะ ผักคะน้า ผักบรอกโคลี ผักแพรว แพรวนะ ผักเคล อ่ะ คนละชื่อกันนะ อ่า ใบยอ ใบเหลียง ผักกระเฉด ใบบัวบกดอกแคตำลึงพวกนี้ค่ะแคลเซียมสูงแต่ละชนิดไม่เท่ากันนะสมมุติว่าถ้วยเท่าถ้วยถ้วยสลัดเนี่ยของตำลึงตำลึงเต็มถ้วยสลัดเนี่ย ก็ได้แคลเซียมสักหนึ่งร้อยสิบมิลลิกรัมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเอาเป็นบรอกโคลีเอ๊ะตำลึงเท่าไหร่ตำลึงหนึ่งร้อยยี่สิบอืมตำลึงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมบรอกโคลีจะหนึ่งร้อยสิบคะน้าได้เยอะค่ะเต็มถ้วยใหญ่ๆถ้วยอย่างนั้นน่ะได้สองร้อยห้าสิบนะแต่ถ้าคะน้าถ้วยเล็กก็สักเก้าสิบเอางี้หนึ่งช้อนของคะน้าเราเรากินผัดคะน้าเราตักมาหนึ่งช้อนโต๊ะอ่ะก็ได้แคลเซียมสิบมิลลิกรัมอ่ะคุณจะตักกี่ช้อนโต๊ะ แต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ทั้งผักทั้งหมดอ่ะสมมติว่าเป็นผักต้มเพราะอันนั้นเยอะอันนี้น้อยอันนี้กลางๆเออแต่พวกผักผักใบเขียวเนี่ยสมมติมาต้มหนึ่งถ้วยสลัดเนี่ยก็คือประมาณสักเฉลี่ยแล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมก็ประมาณเท่าเท่าถั่วเนาะถั่วเมื่อกี้มันสองร้อยห้าสิบแต่อันนี้มันอาจจะบางผักก็จะเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้ถ้าเป็นผักตำลึงอย่างเงี้ยก็แค่หนึ่งร้อยสิบเองอะไรเงี้ยนะคะ ข้อที่สามคือธัญพืช ธัญพืชนี่ได้เยอะมากงาดำงาขาวงาขี้ม้อนหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยได้หนึ่งร้อยสิบแล้วนะร้อยเอ้ยร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบอืม ได้เยอะนะหนึ่งช้อนโต๊ะได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะอืม งาขาวงาดำงาขี้ม้อนแต่เราก็กินได้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะละค่ะเดี๋ยวปริมาณของแคลอรี่อะไรจะมากเกินไป นะคะก็คือก็กินพวกนี้หลายๆอย่างผสมให้มันได้แคลเซียมเพียงพอในแต่ละวัน งั้นอันที่หนึ่งคือพวกถั่วต้มอันที่สองคือผักใบเขียวอันที่สามคือธัญพืชอันที่สี่คือผลไม้ผลไม้มีแคลเซียมนะเออบางคนแบบเอ้ยผลไม้เหรอผลไม้เลยค่ะส้มเนี่ยลูกนึงเราแกะส้มมาลูกนึงแคลเซียมห้าสิบนะห้าสิบมิลลิกรัมนะส้ม เออแต่ถ้าเกิดว่าอะไรล่ะทุเรียนอะทุเรียนก็แคลเซียมเยอะทุเรียนหนึ่งพลูเนี่ยเราหยิบมาพลูนึงกินได้แคลเซียมสามสิบ สามสิบมิลลิกรัม หรือถ้าเป็นอินทผลัมหนึ่งลูกเนี่ยได้ยี่สิบห้ามิลลิกรัมเรากินกี่ลูกล่ะ อ่าก็แคลเซียมก็ได้ไปสมมติเรากินเจ็ดลูกก็คูณไปยี่สิบห้าคูณสี่ได้ร้อยอ่ากินเจ็ดลูกก็เกือบสองร้อยมิลลิกรัมแล้วกินอินทผลัมอย่างเงี้ยนะคะ มะขามหวานหนึ่งฝักเนี่ยได้สามสิบมิลลิกรัมงั้นพวกพืชผักผลไม้ก็ได้แคลเซียมสูงอืมแต่คุณก็ต้องกินแต่พอประมาณไม่ใช่โอ้นั่งคุณให้ได้ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิกรัมกินแต่ชนิดนั้นหมดมันกระจายกระจายกันค่ะ อ่า ข้อที่ห้าคือผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองอันนี้ได้แคลเซียมสูง เต้าหู้อย่างเงี้ยอ่ารู้ไหมเต้าหู้มันมีเต้าหู้แข็งกับเต้าหู้อ่อนนะเต้าหู้อ่อนเนี่ยเราตักมาหนึ่งช้อนโต๊ะมากิน เต้าหู้เนี่ยเต้าหู้อ่อนๆเนี่ย แคลเซียมเท่ากับสามสิบมิลลิกรัมแต่ถ้าเป็นเต้าหู้แข็งจะลดลงไปครึ่งนึงเลยเหลือสิบห้ามิลลิกรัม เนี่ยค่ะเต้าหู้ก็ได้แคลเซียมสูงหรือเทมเป้ที่หมอเคยอัดคลิปเรื่องเทมเป้อะเราเป็นเทมเป้สักร้อยกรัมเนี่ยร้อยกรัมสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยเหมือนเต้าหู้เนี่ยนะ ได้ ได้แคลเซียมหนึ่งร้อยสิบมิลลิกรัมได้เยอะ แต่อะไรรู้ไหมนมถั่วเหลืองได้น้อย บางคนจะคิดว่าฉันจะกินแคลเซียมจากนมถั่วเหลืองได้น้อย นมถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้เนี่ยได้น้อย ร้อย ร้อย เรากินร้อยซีซีเนี่ยยังได้อยู่สักยี่สิบห้ามิลลิกรัม เรากินสมมติกล่องหนึ่งสองร้อยห้าสิบซีซีก็ได้สักเท่าไหร่ล่ะแปดสิบมิลลิกรัม คือแคลเซียมไม่ไม่สูงไม่พอ ถ้าจะมานั่งกินนม สองสาม กล่องต่อวันให้ได้แคลเซียม หนึ่งพันสามร้อย ไม่พอ นะคะ นอกจากเขานมอันนั้นมันผสมผสมให้มัน high แคลเซียม ใส่สูตร high แคลเซียม ใส่แคลเซียมเสริมอะไรเข้าไปในนมนะคะ แต่ถ้าถั่วเหลืองโดยผลิตภัณฑ์จากเต้าหู้จะได้เยอะกว่า เยอะกว่านมถั่วเหลือง บางคนชอบเข้าใจผิดว่านมถั่วเหลืองได้แคลเซียมสูงไม่สูงนะ เต้าหู้สูงกว่า เทมเป้สูงกว่านะคะ ต่อไปข้อหก ผักที่มีหัวมีรากอ่ะ บางคนไม่รู้ มันกินมันได้แต่คาร์โบไฮเดรตเหรอ มันเทศเนี่ยแหละ พวกผักที่มีหัวมีรากได้แคลเซียมสูง มันเทศหัวไชเท้า เผือกที่มันผักมันอยู่ใต้หัวเนี่ยมันเก็บสะสมแคลเซียม กินเลยค่ะ เอ่อ คือกินหลากหลายกินให้กระจาย บางคนคือหมอจะมาพูดให้เข้าใจว่ามันมี ไข่ ข้อเจ็ดคือไข่ ไข่ก็มีแคลเซียมหนึ่งฟองเนี่ย อ่ะไข่ถ้าไข่เป็ดจะได้เยอะกว่า หนึ่งฟองจะได้เก้าสิบมิลลิกรัม ถ้าไข่ไก่ก็จะลดลงมาเหลือหกสิบ ลดกว่าตั้งสามสิบเนี่ย ไข่เป็ดมันคุณค่าเยอะกว่า อืม งั้นก็คือไข่กินไข่ก็ได้แคลเซียม ฟองนึงก็สมมติโดยเฉลี่ยก็นะ ถ้าเกิดเราไม่ได้กินไข่เป็ดก็เท่าไหร่ละ หกสิบ มิลลิกรัม แต่ อาทิตย์หนึ่งก็กินสักสองฟอง สองสามฟองพอนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่แปดที่เสริมแคลเซียมอาหารที่เสริมแคลเซียมดีคือพวกสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยที่เรากินได้ทั้งเปลือกอ่ะ เขาเรียกว่าปลาหรือสัตว์น้ำที่มีกินกินได้ทั้งหมดอ่ะ กุ้งฝอยเอ่ย ปลาตัวเล็กตัวน้อยเอ่ย เนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะมาได้มาแล้วนะ หนึ่งร้อยสิบมิลลิกรัม เราจะตักกี่ช้อนล่ะ สมมติกิน สองสาม ช้อนโต๊ะก็ได้ละ สามร้อยกว่ามิลลิกรัม อ่ะ นะคะ แล้วก็นับไปในแต่ละวัน แล้วข้อที่เก้าที่ควรจะเสริมเลย ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตแคลเซียมสูงหนึ่งถ้วยได้ร้อย ร้อยยี่สิบแล้วนะ อืม หนึ่งถ้วยที่เรากินเราก็ได้แคลเซียมสูง งั้นที่หมอนับนะกลุ่มมาให้กลุ่มถั่วกลุ่มพวกเต้าหู้กลุ่มพวกทั้ง ผักชนิดไหนผลไม้ชนิดไหน อ่า หรือจะกลุ่มหัวมีรากเอ้ยที่พูดเนี่ยกลุ่มไข่กลุ่มพวกปลาตัวเล็กตัวน้อยกุ้งที่กินทั้งเปลือก อ่า ข้าวโอ๊ตอะไรพวกนี้รวมแล้วเก้าชนิดพวกนี้ไปหาวนๆกินเลยค่ะ แล้วให้ได้แคลเซียมเพียงพอในวัยของเรา เราเป็นวัยทำงานได้พันวัยทองพันสาม พันสามร้อยมิลลิกรัมของแคลเซียม อย่างเงี้ยค่ะ รวมๆนับๆนับๆให้ถึง ถ้าเราคิดว่าเราไม่ถึง เพราะว่าโดยเฉลี่ยนะ เขาจากการศึกษาเนี่ย คนเราเนี่ยได้สารอาหารได้แคลเซียมต่อวันเนี่ย กินอาหารสามมื้อเนี่ยได้ สามร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัม คือได้น้อยมาก แล้วเราต้องการเป็นพันน่ะ อ่า ซึ่งมันทำให้กระดูกพรุนเป็นภัยเงียบในอนาคต ซึ่งถ้าจะ ถ้าเราเสริมๆพวกนี้กินเก้ากลุ่มเนี้ย แคลเซียมเราก็จะถึง แต่ถ้ามัน มันไม่ถึง เช่นคุณทำ ไอ เอฟ กินอาหารไม่ถึงไม่พอ หรือคุณ คิดว่ามันฉันไม่ได้กินอาหารมีประโยชน์อย่างนั้น ไม่ได้โรยงาดำ ข้าวโอ๊ตใส่งาดำ ไม่ได้หาหัวเผือกหัวมันกินอะไรอย่างเงี้ย ยังกินกะเพราไก่ไข่ดาวอยู่ก็แนะนำว่าอาจจะกินแคลเซียมเสริม ถ้าคิดว่าเรากินไม่พอแล้วเราจะต้องทานแคลเซียมเสริมจริงๆเนี่ย อยากเสริมหมอก็แนะนำให้เสริมเป็นแคลเซียม L-threonate นะคะ เพราะเป็นแคลเซียมที่ดูดซึมได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมากกว่าแคลเซียมอื่นๆเนี่ยถึง เก้า เท่า ทำให้ไม่มีการตกตะกอนเป็นหินปูนตามอวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่นพวกเต้านมเอยหลอดเลือดต่อมลูกหมากท่อไตนะคะ แล้วก็เป็นแคลเซียมที่ปลอดภัย เพราะไม่ได้สกัดจากพวกกระดูกสัตว์หรือนมวัว เหมือนแคลเซียมพวกซิเตตคาร์บอเนต แคลเซียมคาร์บอเนตซิเตตพวกเก่าๆอะนะ มันเป็นแคลเซียมที่สกัดจากข้าวโพด ซึ่งก็พอสกัดจากข้าวโพดเนี่ย มันก็เป็นอนุพันธ์ของวิตามินซีด้วยปลอดภัย อ่า แล้วก็ใช้น้ำเป็นตัวทำละลาย มันก็ยังไงล่ะ ไม่ทำให้ต้องมานั่งใช้กรดในกระเพาะ อ่า จะ ท้องอืดท้องเฟ้อกินยาลดกรดก็สามารถทานได้นะคะ แล้วก็ไม่มีปัญหา side effect ของแคลเซียมของรุ่นเก่าๆที่จะท้องผูก อ่า กินแคลเซียมเก่าๆเนี่ยจะท้องผูกท้องอืดท้องเฟ้อ แต่แคลเซียม L-threonate เนี่ยจะไม่มีปัญหานั้น แล้วก็ไม่ต้องใช้วิตามินดีในการดูดซึมด้วย กินเม็ดเดียวก็จบไปเลย ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากกินเสริมเนี่ยก็ให้กินเป็นแคลเซียม L-threonate จะจะปลอดภัยกว่านะคะ หรือก็จะสนใจที่แคลเซียมที่หมอผลิตหรือที่หมอทานอยู่นะคะ ก็คือ แคล แอล เป็นแคลเซียม L-threonate นะ และผสมคอลลาเจน type ทู ก็ติดต่อกันมาได้นะคะ ทาง Line ไอ ดี แอท withplush อ่า เดี๋ยวหมอเขียนไว้ให้ข้างล่าง หรือจะเข้าในเพจไปเลยค่ะ ชื่อ แคล แอล แคลเซียมบำรุงกระดูกและข้อ ก็จะมีแอดมินของหมอคอยดูแลอยู่นะ แคลเซียมของหมอนี่มันเป็นแคลเซียม L-threonate นะคะ แล้วผสมคอลลาเจน type ทู ด้วย ซึ่งก็ดูดซึมได้ดีมากๆนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะตกตะกอนในร่างกายนะ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ในการว่าอาหารเสริมเรื่อง เก้า ชนิดที่ป้องกันกระดูกพรุน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ติดตามกันได้ค่ะ จะมีคลิปใหม่ๆมานำเสนอเรื่อยๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ